อ๋อค่ะคือ สมุนไพรเนี่ยมีข้อดีเยอะนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะแต่ว่าเราควรจะเลือกสมุนไพรที่ มีคุณภาพแล้วก็มาตรฐานนิดนึงนะเพราะว่า ถ้าเป็นสมุนไพร ที่ ไม่ผ่านการตรวจสอบที่ไม่มีคุณภาพหรือไม่ได้มาตรฐานก็ไม่เราไม่ทราบว่าเขาเอาอะไรมาขายเราบ้างแบบอาจจะมีอันตรายอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ อ๋อทำเองเหรอคะอ๋อดีมากเลย ค่ะอ๋ออ๋อฟ้าทะลายโจรนี่ช่วยป้องกันไวรัสด้วย ค่ะดีมากถ้าเป็นช่วงที่ไข้หวัดระบาดเนี่ยทานฟ้าทะลายโจรจะทำให้เราเนี่ยมีภูมิต้านทานต่อไวรัสดี นะคะอันนี้ดีมากเลย อ๋อ เหรอคะอ๋อ อ่านี่ก็ซื้อมาเหมือนกันค่ะพอดีเขามีเป็นแคปซูลใส่แคปซูลมา ค่ะเขาตากแห้งแล้วก็บดใส่แคปซูลขาย ค่ะก็ซื้อมาทานอยู่ อืม อ๋อค่ะดีค่ะ ค่ะคือแต่ว่าตัวนี้เนี่ย ไม่ค่อยมีอันตรายอะไรเพียงแต่ว่าเราอย่าทานต่อเนื่องเป็นประจำค่ะคือถ้าเป็นฟ้าทะลายโจรนะคะก็ควรจะทานบ้างหยุดบ้างเป็นช่วงๆอย่าทานติดต่อจนยาวนานตลอดไปค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่โทรมาให้กำลังใจ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ